สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ วันนี้คอลัมน์วิสามัญบันเทิงน่าสนใจครับ หัวข้อที่ให้ไว้เนี่ยคือ จะได้เลิกตีสองหน้าหมายถึงใคร เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ เริ่มต้นด้วยมาตรา 32 สันสตอร์แมนบอกว่าอย่างนี้ครับ มาตรานี้เนี่ยเขาบัญญัติเอาไว้ว่าผู้ใดบุกรุกโบราณสถาน หรือว่าทำให้เสียหายทำลายทำให้เสื่อมค่า หรือว่าทำให้ไร้ประโยชน์ ซึ่งโบราณสถาน จะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 7 ปี หรือว่าปรับไม่เกิน 700,000 บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับ หยิบยกขึ้นมาเนี่ยนะครับ จะได้เห็นว่าจากกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจเข้าไปจับกุมนายสุทธวีสร้อยคำหรือว่าบังเอิญ ชื่อเล่นเขาอายุ 24 ปีเป็นชาวจังหวัดขอนแก่น ในขณะที่เจ้าตัวเนี่ยกำลังพ่นสีสเปรย์สีดำใส่กำแพงวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือว่าวัดพระแก้วเนี่ยนะครับ ก็พอจะอนุมานได้แหละครับ ว่าผู้ต้องหารายนี้ต้องโดนดำเนินคดีถึงที่สุดแน่ๆนะครับ เพราะว่าหนึ่งกฎหมายต้องเป็นกฎหมายนะครับ และก็ต้องศักดิ์สิทธิ์ด้วย อันนี้หนึ่งสองเนี่ย เพื่อให้เกิดความเกรงกลัว จะได้ไม่เอาไปเป็นเยี่ยงอย่าง แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับอัยการ แล้วก็ขึ้นอยู่กับศาลนั่นแหละครับ จะเห็นเป็นอย่างไร อ้าวแต่นั่นไม่เห็นไม่รู้ว่าหายไปไหนละ ผมกำลังหมายถึงป้ายหาเสียงพูดจริงทำจริงของคุณอ๋อมสกาวใจภูลสวัสดิ์นะครับ วันก่อนเห็นติดพลึบไปทั่วย่านสะพานสูงอยู่หลัดๆเลย แต่พอกลับจากต่างจังหวัดเมื่อวานนี้อ้าวมองหาทุกเสาไฟฟ้าหายเกลี้ยงเลยครับ หรือว่าปล่อยภาพปิดโปสเตอร์แล้วกระแสมันไม่ได้ มันอาจจะไม่เป็นไปตามที่คิดไว้หรือเปล่า มันไม่ได้ฮิตเหมือนตอน call out หรือเปล่า ทางเจ้าของพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็เลยต้องเปลี่ยนแผนแล้วก็สลับตัวกัน อย่างนั้นไหมครับ โยกคุณอ๋อม ดาราสาวออกนอกเขตสะพานสูง แล้วก็ยัดเอาวิชาญมีนชัยนันท์หนุ่มใหญ่นักการเมืองรุ่นเก่าเนี่ยเข้ามาเสพแทน ก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้รู้สึกเสียดายอะไรหรอกครับ เพียงแต่ถ้าเกิดเป็นคุณอ๋อมก็ตั้งใจอยู่เหมือนกันว่าหนึ่งเสียงที่มีสิทธิ์เนี่ยจะมอบให้เธอในฐานะดาราคนบันเทิงนะครับ แต่พอเป็นคุณวิชาญเนี่ยนะครับ เห็นทีว่าคงจะต้องค่อยๆคิดกันแล้วกันนะครับ อย่างน้อยก็ยังมีคุณนาถยาแดงบุหงาซึ่งเป็นดารารุ่นใหญ่อยู่ในใจอีกคนหนึ่งแต่มันติดตรงที่หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยแม่ชอบทำอะไรลับๆล่อๆจนไม่น่าไว้วางใจนะครับ ที่ประกาศชูนโยบายบอกว่าก้าวข้ามความขัดแย้งน่ะมันก็ดีอยู่แล้วครับ ควรที่จะสนับสนุน ควรที่จะส่งเสริม แต่มันก็มีคำถามนะครับว่าถ้าเกิดพลังประชารัฐไปจับมือจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย เชื่อและมั่นใจเลยครับว่าประเทศไทยเนี่ยจะเกิดความรักขึ้น ประเทศไทยจะเกิดความสามัคคีขึ้นในหมู่ประชาชน ในหมู่นักการเมือง และจะไม่มีความขัดแย้งกันอีกต่อไป มั่นใจเลยครับพลเอกประวิตรเป็นใครครับ แล้วนายทักษิณเนี่ยเป็นใครทำไมสองคนเนี่ยจูบปากจับมือกันแล้วประเทศไทยจะเกิดความสงบสุขกระนั้นเลยครับ แต่ผมห่วงนะครับ คือเกรงจะเป็นอย่างที่พี่ตู่คุณจตุพรพรหมพันธ์เนี่ยว่าเอาไว้พี่ตู่บอกว่าอย่างนี้บอกว่า ผมขอโฆษณาชวนเชื่อต่อไปเลยนะครับว่าเพื่อไทยไม่จับมือกับพลังประชารัฐจริงๆหรอกครับ แต่ถ้าเกิดจะจับมือกันวันไหนเนี่ยก็เขวี้ยงโรงกันวันนั้นเลย พี่ตู่ว่าไว้อย่างนี้นะครับ ซึ่งถ้าจะเอากันจริงๆเนี่ยก็หมายถึงความมุ่งมั่นพยายามจะก้าวข้ามความขัดแย้ง ในเมื่อคุณวิรัชเนี่ยออกมาแบไตนายทักษิณยกเก้าอี้นายกให้พลเอกประวิตรแล้วไซ ทำไมไม่ยุบพรรคหนึ่งพรรคใดแล้วก็รวมกันซะให้หมดเรื่องสิ้นเรื่องสิ้นราวไปแหละครับประชาชนที่รักทั้งสองพรรคเนี่ยจะได้ไม่ต้องมากระอักกระอ่วนหรือว่าเสียความรู้สึกภายหลังว่าโดนหลอกอีกแล้ว และแทนที่จะก้าวข้ามความขัดแย้งเนี่ยดีไม่ดีมันจะยิ่งเพิ่มความขัดแย้งถึงขั้นมิกสัญญีเผาบ้านเผาเมืองขึ้นอีกก็เป็นไปได้นะครับ ผมว่าอย่างนี้ ผมว่าการประกาศจับมือร่วมตั้งรัฐบาลซะก่อนที่จะมีการหย่อนบัตร มันก็ดีไปอย่างหนึ่งนะครับมันจะช่วยให้ประชาชนเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับอย่างเช่นเพื่อไทย พลังประชารัฐไทยสร้างไทยก้าวไกลฝ่ายหนึ่ง รวมไทยสร้างชาติกับภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์กับชาติไทยพัฒนาอีกฝ่ายหนึ่งถ้าเกิดชัดเจนอย่างนี้แล้วเนี่ยสื่อก็จะได้ไม่ต้องมาเซ้าซี้ถามให้มันน่ารำคาญนักการเมืองเองก็ไม่ต้องเล่นลิ้นเล่นท่าลีลาไม่ต้องนัดทานข้าวกันให้มันสิ้นเปลืองนะครับนับคะแนนเสร็จก็ฟอร์มรัฐบาลได้เลยรวดเร็วทันใจลุงตู่ลุงป้อมก็จะได้เลิกตีสองหน้ากันสักทีหนึ่งนะครับ